คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีผลไม้ที่หากินยากมานำเสนออีกแล้วนะครับลูกยางป่า
ไม่ยัง คิดว่ามะไฟ <laughs> ไม่เคยกินไม่เคยเห็นด้วยครับ
เอาลุย
กินไงอ่ะ
กัดกินเลย
เอาลูกไปสุกให้ผมมันเนี่ย
ใช่ให้จิ้มลูกไม่สุก
ก็ว่ามันฝาดฝาดติดปลายลิ้นเนี่ยไม่ค่อยสุก
<laughs> มันฝาดเหรอ
มันฝาดติดปลายลิ้น
อ๋อไม่สุกไม่สุกมันฝาดเหรอ
นิดนึง ใช่
อ๋อนี่
ฝาดนิดนึง
จิ้มพริกเกลือคุณผู้ชม
แต่
นี่
ผมชอบนะ
มันจะมีเม็ดเต็มลูกเลยนะครับผม นะ
เป็นลูกฝาดคล้ายๆกินมะกอกเป็นไง
กลืนไปเลยแต่ถ้าเม็ดมันขมนะ
นี่ขม
เม็ดขมไม่ต้องเคี้ยวเรากลืนไปเลย เหมาะกับการกินแบบร้อนๆคุณผู้ชมบรรยากาศแบบร้อนๆอย่างเงี้ยกินกับพริกเกลือ
ผมรู้แล้วมันเหมือนอะไร <laughs> เหมือนอูนิ
อุ้ยนี่เหรอ
ใช่เหมือนอูนิอ่ะ ไข่อันนั้นอ่ะ
สีส้มเลยเนาะ
ใช่ใช่
เปรี้ยวปาก
ลูกสุกอร่อยกว่าเยอะเลย <laughs> แล้วมาหลอกให้กินลูกดิบอ่ะ
นี่คุณผู้ชม ลูกยางป่า บ้านเรามีต้นนะแต่เราไม่มีใครกินเลยคุณผู้ชม
เขาไม่รู้อ่ะมันคืออะไร
รู้
เหรอ
มันมีสัตว์ป่ามากินอยู่นะสัตว์มากินแต่คนไม่กินบ้านเราเขาไม่กินกันแต่ผม
ทำไมเขาไม่กินอ่ะ
ก็ไม่เคยกินไง
เหรอ
มะเดื่อป่าก็ยังไม่กินนะมะเดื่อ
คนเราจะกลัวอะไรที่ไม่เคยลอง
อร่อยอ่ะได้เกลือไปปุ๊บพริกเกลือไปปุ๊บอร่อยเลย
ถูกใจวัยรุ่นคุณผู้ชม ส้มๆเดี๋ยว
เขาทานนะ เกลือโรยเข้าไปครับ
กลืนได้ใช่ไหม
กลืนไปเลยไม่เป็นไรหรอกมันเม็ดเล็ก
เกลือพริกเกลือ
กลืนง่ายด้วยโรยเกลือครับโรยเกลือ น้ำตาลไม่ใส่ไม่ได้เกลืออย่างเดียวพริกเกลืออย่างเดียว
น่ากินนะ
นะคุณผู้ชม ผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกครับสำหรับ มะยางลูกยางป่า
ได้การ
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนหน้าห้องน้ำ
ทำไมอ่ะ มันจะมาท้องเสีย
ไม่รู้ มันเปรี้ยวๆอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าวิตามินซีน่าเยอะเนี่ย
ใช่
มันเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆ
วันนั้นเรากินมหาดเนาะมหาดก็อร่อย มหาด
วันนั้นผมนั่งหน้าห้องน้ำ
มหาดอร่อยนะคุณผู้ชม แต่ผมก็ไม่เป็นไรนะกินมหาดอ่ะ นี่ โอ้ย สั่งมาคุณผู้ชมมันก็เลยแบบช้ำๆหน่อยบางลูกมันก็สุกมาเนาะขนส่งมันก็ช้ำ มาถึงบางลูกมันก็เน่าอย่างเงี้ย
ว้าว
กินลูกจำๆเลยนนท์
ชำๆอร่อยเลยอ่ะ
ลูกจำๆอร่อ้ย ใช่ นี่ ช้ำมาก
ตรงนี้จืดพี่แกม
ลูกแบบนี้
อ๋อ
มันเป็นเม็ดเม็ดเกาะเกาะกันอยู่อ่ะคุณผู้ชม
มันหอม หอมเหมือนผลไม้เลยนะผมนึกไม่ออกอ่ะ มันหอมมากเลยอ่ะ
นี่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  ว้าว
นี่นะตรงนี้นะ
อันนี้เราต้องสั่งมาจากทาง
โอ้โห
ภาคอีสานนะครับภาคเราไม่ค่อยมี
คนโหของ
โค้ดบ้านเราไม่มีใครเอามา
อีสานนี่มีแต่แนวแซ่บๆอยากไปอยู่อีสาน
อีสาน <laughs> เขามีของแซ่บๆเลยนะใช่ เขามีแต่ของแบบแซ่บๆแบบของป่าอะไรเงี้ยเต็มเลยนะ
ใช่ ของอร่อยอ่ะ
บ้านเราไม่รู้หากินกันเนาะ
ใช่
มีแต่ไม่มีใครกิน
บ้านเขากินเป็นไง บ้านเขาทำแบบว่าหาของกินเก่ง
บ้านเรามีแต่นอนเนาะ ตื่น11 โมงอะไรเงี้ยได้หากินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ตรงนี้ก็แบบมีเก็บอะไรบ้าง ของบ้านเรานะ
<laughs> เก็บอะไรอ่ะ
หากินไม่เลย
ตื่นมาก็กินแล้วหาเก็บอะไร
ตื่นมาเขาต้องกินเลยคนเราแล้ว
กินไปเลย
ทำไมของผมฝาดๆแล้ว
10 กว่าเม็ด
ไปกัดโดนเม็ดมัน
อย่าไปกัดโดนเม็ดมัน เราไม่ต้องเคี้ยว
ลิ้นดุนๆเอาเหรอ
ใช่ลิ้นแบบดุนๆเราก็กลืนไปเลย นี่ นี่
อันนี้โอ้โห
ผมกินไปหลายลูกแล้วนะไม่รู้ว่ามันจะ
ตกเกลือ
อันนี้หรือเปล่า ล้างท้องหรือเปล่าไม่รู้ นี่
วิตามิน
สังเกตว่ามันจะมียางไหมเขาเรียกว่าหมักยาง
หมักยาง
ยาง
ยางน้ำเปลือก ข้าวเหนียวมาอูนิ
คุณผู้ชมเคยกินไหมครับถ้าคุณผู้ชมเคยกินก็เม้นต์มาบอกเราได้นะครับผมก็ไม่เคยกินเนาะว่าเขากินอะไรยังไงอะไรกับอะไรเนาะ
ครั้งแรกเหมือนกันนะ
กับเกลือหรือเปล่ากับอะไรกะปิหรือของเปรี้ยวมักจะ พริกเกลือ
มันตัด
แต่ของเปรี้ยวแบบนี้ก็ไม่ไหวคุณผู้ชม
อะไรไหน
ฮะ
ไหน มันบดส้ม
นะ
มันหอม มันเหม็นต้มอะไรไม่มีหรอก
มันเปรี้ยวอ่ะ
มันไม่เหม็นมันหอม
ก็เลยอยากก็เลยเปรี้ยวเลยเหรอ
โอ้โหฮะ คนเปรี้ยวกัน
อ๋อ
จริงๆก็ไม่ได้เปรี้ยวหรอก
บางวันก็เปรี้ยว บางวันก็หวาน
หอมหอม
เดี๋ยวพะ
ลูกนุ่มๆอร่อย
นะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเก็บไอ้มะม่วงกะล่อน รู้จักไหมมะม่วงกะล่อน
จั
ฮะ มะม่วงกะล่อนรู้จักไหม
กมันจะลูกน้อยๆ
กะล่อนแปลกล่อนมารู้จักไหม นั่นแหละ
เอามาทำม่วงกวนนะ
เอามาฝานแล้วก็ตากแดด แล้วก็เก็บไปกิน อร่อย ฝานตากแดดแล้วเก็บไปกินเนาะคุณผู้ชม
ชอบ กินแบบมะม่วงกวนนะ
กวนที่7กวนครับ นานไปได้กิน หาลูกสดเอ้ยสุกๆอ่ะ
โอ้ตรงนี้เม็ดใหญ่
1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ด 6 เม็ด 7 เม็ด 8 เม็ด 9 เม็ด 10 เม็ด ลูกหนึ่งขนาดนักเลยเหรอ
เอาปลูกก็ได้ไม่กินหรอ
นี่ โรยเกลือ
โอ้โหกินเป็นด้วย
โรยพริกไป
ซูชิอ่ะ โอ้โห มันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไง
มันฟิน
สุดยอด
มันมีความเปรี้ยว มีความเค็ม มีความเผ็ด ได้รับเหมือนวิตามินซีแบบสุดๆคุณผู้ชมทำให้ร่างกายตื่น
มันรู้สึกกระชุ่มกระชวย